ท้าวสุวัฒน์ พุทธวงศ์ อายุ สามสิบห้า ปี สัญชาติลาว อาชีพพนักงานอยู่หน่วยที่ สิบสี่ บ้านโพนสิม นครไกรสอน แขวงสะหวันนะเขต ได้ตกลงเป็นเอกภาพ ระหว่างผัวเมียลูกเต้าภายในญาติพี่น้องครอบครัวเนาะ ขายดินหนึ่งตอน ตอนที่สอง
ห้า
ห้าหก
หก
ออกชื่อท้าวสุวัฒน์ พุทธวงศ์ เนื้อที่ดินที่ขายแม่น สามร้อยหกสิบ ตารางเมตร มีทิศติดจอดทิศเหนือติดกับ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับตู้ซิดปันสุขอีกแล้วพี่น้องสบายดีทีมงาน
สบายดี
โอ้ยสบายดี
ใช้อยู่ใช้
เอ้าสบายดีแล้วตุ๊
ใช้อยู่ใช้อีกผู้หนึ่ง
สบายดีเด้อ
อ๋อสี่
เนาะ
สี่หนุ่ม เอฟ โฟร์ พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่า
เอฟเฟกต์
สี่หนุ่ม เอฟ โฟร์
อ๋อ
ตอนนี้ตู้ซิดอยู่ บ้านธาตุพี่น้อง บ้านธาตุเมือง
เมืองหังเนาะ
เมืองไก่สอนแขวงสะหวันนะเขตคือว่า อ่า ตุชิต มาหับเอาครอบครัวของ น้องหมี เนาะถ้าและทุกคนคือสิจื้อกันได้เนาะ
โดย
หากว่าติดตามตุชิต
รู้สึกยัง
หยังอันนี้
เจ้าเห็นยังตุ
มันโหลดเต็มเลย มันมี
มันก็เลยห้องโอ
โดยมันมีโฆษณาเข้า
้โทรศัพท์ห้องเนาะ ก็ คือว่า ตุชิตได้หับอีกภารกิจหนึ่งก็ จากอ้ายใหญ่อยู่ทางต่างประเทศผู้แหละพี่น้องอยู่อเมริกาเนาะ เพิ่นก็มอบภารกิจให้ตุชิตอ่า ไปมอบดินให้ น้องมีแบบเสื้อผ้าแบบบ่ต้องบอกบ่ต้องอ่าให้หูจักเนาะทุกคำเนาะ
โดย
โดย
คือว่าตุชิตจะ ให้ทางไอโซเพิ่นเจ้าของที่ดินเพิ่นจัดจัดการเดินเอกสารให้เรียบร้อยแต่ตุชิตบอกกับอ่าน้องมีกับครอบครัวเพิ่นบอกเพียงแต่ว่า
เมือบ้าน
สิพาเมื่อลินบ้านนี่ซื้อแล้วก็สิเสื้อไพ่สิพาไปอ่า อ่า <laughs> มันยังอีกแหละของทุกคำกับห้องคือกัน
ง้อคือกัน
โฆษณา
เอาแล้วคือเปิดโฆษณาดูแต่โทรศัพท์เจ้านี่เนาะเป็นตาได้เงินหลายได้โฆษณาดูนี่ ก็คือว่าเมื่อแบบเซอร์ไพรส์เลยพี่น้องเนาะเมื่อแบบว่าบอกแบบเซอร์ไพรส์แบบว่าเออโอเคอ่ามอบดินให้เนาะเฮาสิบ่เฮ็ดอ่าแบบ อ่าซ่า เพราะว่าเป็นบทเรียนแล้วเนาะอ่าแจ้งข่าวดีเรื่อยเป็นบทเรียนว่าซ่าลีลาเนาะสิให้ก็บ่ให้เพราะว่า
โดย
บางคนก็บ่ได้ใจนะ อ่าเป็นบทเรียนก็เลย สิไปแล่นเอกสารแบบลับๆแล้วก็ไปมอบให้เพิ่นอยู่ที่ดินแล้วก็
เรียบร้อยเนาะ
อ่าประมาณนั้นพี่น้องโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ดินเลยพี่น้องเลยเนาะไปเจอกันไปเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นสิมีความรู้สึกอะไรครอบครัวของอ่า น้องมีนี่เนาะแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่าอ้ายหลายๆเด้อไอ้หักอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นกะอยู่นำตุชิตเนาะเพิ่นเข้ามาในชีวิตของตุชิตนี่ก็โดนเติบแหละเนาะตั้งแต่ตุชิตไปคนเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่ยังบ่มีทีมงานผู้แหละอ่าตั้งแต่ยังบ่มีไผตุชิตก็ลุยผู้เดียวเพิ่นก็เชื่อใจเพิ่นก็ไว้วางใจแล้วเพิ่นก็ฮักตุชิตก็ฮักเพิ่นคืออ้ายคือกันเนาะแล้วก็ตุชิตก็สิบ่เฮ็ดให้อ้ายเพิ่นเสียใจหรือผิดหวังเนาะแล้วก็เบิดทุกคนนั่นแหละแล้วก็บอกทีมงานทุกมื้อตลอดเนาะ ถ้าสิเฮ็ดหยังสิกระทำหยังสิเว้าสิจาสิเฮ็ดหยังก็ต้องคิดต้องเบิ่งเนาะอ่ามันบ่ได้เสียแต่อ่าถ้าผิดพลาดมาอย่างไปบ่ได้เสียแต่ตัวผู้เกี่ยวมันจะเสียเบิดทุกคนเสียเบิดทั้งทีมงานเสียเบิดทั้งอ้ายผู้ใหญ่เพิ่นที่อยู่เบื้องหลังที่เพิ่นให้โอกาสเนาะกะพยายามเนาะทีมงานเนาะ
โดย
พยายามทำดีต่อไปเนาะอันที่เว้านี่บ่ได้แม่นว่าอ่าเหตุผิดดอกคือเตือนสติกัน
โดย
ตุชิตที่มักเตือนทุกมื้อเพราะว่าตุชิตนี่อ่าตุชิตจือตุชิตเริ่มต้นจากศูนย์จากบ่ได้มีมีไผซอยไปผู้เดียวเริ่มต้นผู้เดียวเนาะอ่าก็เลยมีอ้ายเพิ่นมาให้โอกาสตุชิตดีใจเนาะดีใจพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายเด้อเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ดินเลยทุกคนเลยเนาะไปสบายดีพี่น้องอ่ะ
กลับมา
ตอนนี้ก็มาฮอดฮอดที่ดินแล้วก็ฮอดไอโซเรียบร้อยเนาะนี่กับครอบครัวของน้องมีสบายดีน้องล่ะสบายดีกล้องแน่
สบายดีอ่ะดู
สบายดีเด้อมาพี่มาพี่มาพี่ครอบครัวอยู่เจ้านะ
ให้พี่โลด
อ่ามาน้องจริงมาพี่
สบายดี
สบายดีสบายดี
แม่มึงกล้อง
สบายดีเนี่ย
เจ้าสบายดี
นำมาคนเป็นพอยำมารถ
เจ้าเจ้าสบายดี
มื้อนี้พามาหลินบ้าน
เจ้า
มื้อนี้พามาหลินบ้านเกิดมื้อนี้เนาะ
เจ้า
บ้านเกิดของ
แม่
ของแม่น้องมีบ่ได้เกิดอยู่นี่เนาะ
บ่ <laughs> ไปเกิดอยู่อันนั่น
อ่า อ่าฮู้อยู่บ่พามาอย่างมื้อนี้น้องมี
ยังบ่ฮู้แหละ
โอ้
ฮะ
โอ้ย
ยังบ่
ฮู้แล้วอันนี้ฮู้พาขี่เข้ามานี่อาจสิขึ้นออกเนาะแต่พ่อยังบ่ฮู้
โดยยังบ่ฮู้
พามาซื้อดินพามาเป็นเจ้าของดิน
โดยโดยโดย เจ้า
เด้อ
เจ้าเจ้าโอ้ขอบใจ
อ่า ดีใจบ่
ดีใจดีใจ
ฮะ
ดีใจตื่นตันตันใจ
อ่าอิ่มอยู่บ่กินข้าวปุ้นกินนี่
ยิ้มยิ้ม
อ่ากินข้าวปุ้นคนละถ้วยแล้วก็อ่าตัวที่แรกก็สิตัวแหละหักฮู้แหละน้องมีฮู้ก่อนแหละอาจสิฮู้นำคอสมโนครัวน้ำเพิ่นเนาะ
เจ้า โดย
ว่าสิพาเพิ่นแบบว่าตัวว่ามาลินบ้านเกิดแม่
เจ้า
อ่าแต่ก็ข่อยได้เฮ็ดแล้วเบิดแล้วเอกสาร
อ๋อโดย
อ่า
เจ้า
ดินนี่ฮู้บ่ราคาเท่าไหร่เจ้าฮู้บ่
บ่บ่
ราคาสี่หมื่น
เจ้า
อ๋อ
จักปีจังซื้อเองได้ถามมา
โอ้
ยังบ่ยังบ่คิดดอกว่าจักปีซื้อได้บ่
คิดว่าคิดว่า
บ่บ่มีความคิด <laughs> อยู่ไปซื่อๆซุมื้อนี้นะบ่ได้
อื ม
เลยเนาะ เจ้าบ่เคยคิดเคยฝัน
เงินเก็บในครอบครัวมีเท่าไหร่ปัจจุบัน
ก็ดำแสนดำใดนี่แหละคันมีเจ้า
น้ำแสน
<laughs> ดำแสนกีบ
อื
เจ้า
ม
<laughs> ว่าบ่
อ่าเนาะกะมันก็ ดินราคาสี่หมื่นก็หลายหลายล้านมันเป็นเงินลาว
เจ้าเจ้า
อ่ะ ตัวไหนคิดว่าตัวไหนดินเจ้าของ
ยังบ่ตัวนี้บ่
บ่แมน
ตัวใดจ้ะ
อ่าคอยได้เลือกไว้ให้เลยเนาะ
เจ้า
ดินของอ่า น้องมวยกับแม่เพิ่นแม่น อยู่โซนนั่นเด้ออยู่โซนนะ
ตัวใด
ไปเออน้องมี
เจ้า
ขอโทษ
โดย
ลงน้องมวยเลยเนาะ
ข้อยเลยคิดว่า
ไปเบิ่งบ่ย่างไปเบิ่งบ่
โดย
อยากเบิ่งอยากเห็นอยู่เจ้า
ไปเดี๋ยวไอ้พาเพิ่นไอ้สบายดีเด้อโซเด้อ สบายดีสบายดี มาพี่เด้อนำเพิ่นมาพี่เด้อ อันนี้นี่แม่นของ ของไผกับบ่ฮู้ได้สิบอกตามหลัง
อ๋อ
เสื้อไผ่เสื้อไผ่
<laughs>
อ่า ขอบใจน้องตัวบี้หลายๆเด้อถือกล้องให้ อ่า
เอาตุกคำไปใส่เลย
จักเด้ โอ้น้องมีอยากได้ดินแห้งอะดิอย่างบถาอ้ายเลยอันนี้ เนาะอ่าอย่างไว้ดีอันนี้
อยากเห็นนะ
อยากเห็นเลย
อยากเห็น แม่น
อืม
เป็นหลอกเลยเนาะ
มาแล้วเจ้าเจ้าเจ้าพรใส่ข่อยเด้อ
<laughs>
ไปซื้อให้ก่อน
บ่
ข่อยซื้อให้ก่อน
สิบปีจักสิได้หรือบ่เบิ่งกันนะ
อ่าหยอกหยอก เอา
ตัวใดครับ ตัวนี้ก็
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไอ้สิไอ้สิยืนให้เบิ่ง นี่ตัวนี้ตัวนี้ดินเจ้า
โอ้มันเป็นลัก
เป็นลักแดนให้ฟังให้ข้างแน่นี่ ดินของ น้องมีผู้จนสุดลักจะผู้ อ่าพอย่างไปเบิ่งก็ได้ผู้
อ๋อ
เจ้าเจ้าเจ้า
พอน้องมีผู้
เจ้าเห็นแล้ว
ลักพุ่นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้าย่างไป
อ่า
เจ้าเห็นแล้ว
เห็นและบ่ พุ่นจนลักตัวนะผู้บ้านนี่ผู้
กว้างเนาะ
ว่างบ่
เจ้า
อ่าอยากปลูกผักก็ได้
โดย
เฮือนเฮาก็เฮ็ด อยู่ทางพุ้นทางหลังพุ้น
โดย
เฮือนก็อยู่ทางหลังพุ้น หน้าเฮือนกับทางนี้ ทางนี้เพิ่นก็มีหนทางให้ข้างแน่
อ๋อ
มีหนทางให้ข้างแน่เป็นจัดชันนะเป็นล็อกของไผของมัน
โดยโดย
อ่า สิบสี่คูณสิบสี่คูณเท่าไหร่ไอ้
สิบห้า
สิบสี่คูณสิบห้าอ่า
สิบสี่คูณสิบห้า
สิบสี่
เออสิบสี่คูณสิบห้า
ตื่นนอนนะบ่ได้นี่ตุ
<laughs> จักนั่นไหนน่ะ
สี่คูณสิบห้า
ตื่นแล้ว
เป็นอะไร น้องมี
หือ ก็ดีใจหลายได้ส่ำนี้ก็โดยได้ส่ำนี้ก็ดีใจหลาย
ดีใจอยู่บ่ ไอ้สิเซ็น แล้วก็ยกให้
โดย
คิดว่าคันได้นี่สิมาอยู่เลยบ่
ก็สิมาเฮ็ดมาสร้างไว้นั่นแหละมาเอาหมอนไม้
สิเจาะน้ำให้พร้อมเอาบ่
เอา
คันมีน้ำมาอยู่บ่
มา
ปลูกผักก็ง่าย
เฮือนเฮาสิย้ายมาได้ได้ซะ
ก็ ค่อยนะ
มั่งเลย มาปลูกไว้อยู่นี่ถ่าเนาะก้อนเล็กหน่อยเนาะ
โดย
แต่ก็ค่อยย้าย
โดยค่อยเอามาแต่ละเล็กน้อยหั้นแหละ
อืม เนาะเดี๋ยวเฮาสิสัมภาษณ์ อ่าน้องมีก่อนผู้พ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นกับพากันไปเลาะเบิ่งดิน
สำรวจ
กว้างอยู่บ่สำหรับความคิดของน้องมีครับนี่
โดยก็กว้างเติบ กว้างเติบคือซั่น
คือ ได้ดินแล้วนี่เอื้อยก็สิมาสิเอาเอื้อยมาอยู่นำบ่
ก็ไผอยากอยู่ก็อยู่อยู่นำกันเบิดก็ได้
อ่าแต่อ้ายสิใส่เป็นชื่อเจ้าเด้อ
บ่ได้ว่า โดย
อ่าอ้ายสิมอบยกกรรมสิทธิ์
ให้เจ้าผู้เดียว
ให้เจ้าผู้เดียว
โดย
เพราะว่าตามคำสั่งของ อ้ายหักอยู่ทางต่างประเทศนำอ่า เนาะให้เจ้าหักษาเอา ให้ซื้อให้แล้วราคา
โดย
สี่หมื่น เป็นเงินกีบละ หลายล้านเติบพี่น้องเนาะ
โดย
เกือบอ่า สามสิบปลายล้านสี่สิบล้านประมาณนั้น
อ๋อ
ประมาณนั้น เนาะ เห็นแล้วเนาะโอ้ยว่าสิมาเซอร์ไพรส์เห็นอีก
เนาะ
อ่า บางคนนี่ดีใจหัวบางคนดีใจให้คือน้องมีดีใจแหละหัว มีความสุขมีรอยยิ้ม
แม่น
โดย
อ่า
ใจเนาะ
แมน
โดย
อ่าอยู่นี่เจ้าเด้อ
โดย
อ่าไฟมีเบิดนี่ไฟนี่มีครบเบิดรักเสาไฟนี่
โดย
ฮอดเบิด อนาคตมีเงินมีอย่างเขาก็ ดึงไฟลงมาใส่ อ่าดึงไฟลงมาใส่ ไปบ้านนี้เดี๋ยวสิ ไปแปะโป้ ให้น้องมีเพิ่น อ่าแปะโป้หับเอาเป็นเจ้าของ เนาะ คิดว่าสิคิดว่าขะสิขายบ่ไอ้ซื้อให้
ดีเลย
บ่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 ขายอยู่นี่เลย
สิอยู่นี่เลยเนาะ อ่า
น้องก็ดีใจหลายที่ได้มีดิน
แต่มาอยู่บ้านเกิดของแม่บ้านนี้เนาะ
โดย โดยมีดินเป็นของตัวเองก็สบายใจก็
อ่า
บ่คิดหยัง
เราสิเฮ็ดสิสร้างหยังมันก็ง่าย
เฮ็ด โดย
มีดินเราเอง
เพราะว่าน้องก็บ่คิดเลยว่าสิมีดินอยู่คือหมู่หั้นนะเพราะว่าเราก็เร่ร่อนไปตลอดเนาะ
อืม บ่
โดยก็บ่ได้คิดว่าสิมีดินมีดอนเป็นของตัวเองจักเทื่อ
เร่ร่อนแต่น้อยจนฮอดปัจจุบัน
แม่น
คือดินที่อยู่ปัจจุบันก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ไปมื้อใดอีกเนาะ
โดย
อ่า อ่าดีใจเด้ออ้ายก็ดีใจนำ
ที่ อ้าอ้ายมาช่วยน้องก็ดีใจหลายแล้วก็ภูมิใจโดยที่แบบ
ดีใจว่า บ่ได้คิดว่าชุมอ้ายเป็นโจรเป็นหยังบ่
บ่ได้ บ่ เอ่อน้องก็บ่เคยคิดอีกว่าสิมีดินเป็นของตัวเองแนวนี้
<laughs> เออ อื มไปไอโซ ไปจับโป้บ่ พูดอยู่ใส่ก็ได้อ้ายว่าสะดวกไป
อ้ายว่าอยู่ห่ม
อยู่ป่าก็อยู่ป่าเนาะเอ้าน้องหมีสิบ่ขึ้นว่าเป็นโจรอีกว่าพาจับโป้อยู่ป่า <laughs> เออ เอา แม่กับพ่อกับพระมาพักกันเนาะพี่ก่อนก็ได้เด้อ อ่าเบิ่งเอาดินชูเจ้าแหละแนมมึงรถ อ่ะ กะขอบใจทางไอโซเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะเฮากะแต่เฮ็ดเซอร์ไพรส์กะได้ อ่าให้อ้ายเพิ่นเตรียมเอกสารมายังก่อน เพิ่นก็จัดการให้เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ไปเซ็นพอบอกพอบ้านแล้วเบิดทุกอย่างแหละ ไอ้สิมา มื้อนี้ก็สิมายกให้ น้องมี ถามเพิ่นฮู้หรือบ่เออเพิ่นฮู้แหละเพิ่นว่า อืมฮู้ซ้ำเนาะ
เอาเว้ยนะจะว่าเลยว่า
โอ้ว่าโอ้ไปลงเว้า
สิเอา สิมาเซอร์ไพรส์เลย
เอาก่อนเนาะ
รถ
ไปลงเว้าโอ้สมพอแน่สานี่
รถรถ
ยังค่ะ
บ่ได้เซอร์ไพรส์เลย
อืม
รถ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 
บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวสิมีเซอร์ไพรส์มาเรื่อยๆ บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง เซอร์ไพรส์เด้อพี่น้องฟังคักได้บ่แม่นลิ้นไพ่เด้
เออ
อ่า
เซอร์ไพรส์ กิ่ง
บ่แม่น
มามา
ไปเอายางมัดผมให้แหน่
เขาว่าปลาลิ้นไผ่ได้เนาะ
มาเฮาก็สิจัดเตรียมเอกสารซอยอัน
อยู่อันใน อันถุงยาง ถุงยางนะคะ
ไอโซโอ้ยลมอีกแล้วเนาะไอ้เนาะ ลมแห้งอีกแล้วมื้อนี้
เบิ่งรถมันก็ป้า
รถรถให้เวียกเนาะ
แม่
เอาแบบง่ายๆแบบไอ้ว่าง่ายๆยืนแปะอยู่นี่เลยก็ได้
อันนะเอาก่อน
ไปยืนทาง
ก็บ่ ใส่ให้เป็น ใส่เลยบ่
ใส่เลย ใส่เลยรถเดี๋ยวอ่าวันศุกร์เดี๋ยวเขาจัดการให้ สี่หมื่นบาทเนาะ ราคาที่ดินสี่หมื่นบาทเด้อ
โดย
อ่า อ่าอุ้มอุ้มไปออกไปก่อนก็ได้เจ้า
คือพอ พอเพิ่นได้ก็
อ่าพาไปก่อนก็ได้
บังเวียง โดย
แม่
ดวงตา
สุขสวรรค์คือจะเนาะ
โดย
สุขสวรรค์ อ่านบ่
อ่ะอ่านก็ได้หน่อยหนึ่งไง
โอเค
ยืนรถก็ได้
แบ่งยินกันสิขายข้าพเจ้า
กินหน้าไปพวกน้องมี
ท้าวสุวัฒน์พุทธวงศ์อายุสามสิบห้าปีสัญชาติลาวอาชีพพนักงานอยู่หน่วยที่สิบสี่ บ้านโพนสิมนครไกรสอนพนักงานแขวงสะหวันนะเขตได้ตกลงเป็นเอกภาพ ระหว่างผัวเมียลูกเต้าภายในญาติพี่น้องครอบครัวเนาะ ขายดิน หนึ่งตอน ตอนที่สอง
ห้า
ห้าหก
หก
ออกชื่อท้าวสุวัฒน์พุทธวงศ์เนื้อที่ดินที่ขายแม่นสามร้อยหกสิบตารางเมตร มีทิศติดจอดทิศเหนือติดกับฝั่งนั้นเนาะ
โดยโดย
เจ้าของเดิมคือข่อยน่ะท้าวสุวัฒน์
โดยโดย
ทิศใต้ก็ติดกับท้าวสุวัฒน์เพราะเฮา
อย่างอันนั้นโอเคโอเคแต่นั้นเข้าใจ
ยัง มีระยะสิบสี่เมตรทิศใต้ก็มีระยะสิบสี่เมตรทิศตะเวนออก
อ่า
ทางหลังอีก
โดยโดย
คือกาวท้าวสุวัฒน์พุทธวงศ์มีระยะสิบห้าเมตร
อ่า
ทิศตะเวนตกฝั่งนั้นเนาะ
ก็ติดกับ
ติดกับทางหอมมีระยะสิบห้าเมตร ได้ขายตอนดินดังกล่าวให้แก่นางสุขสวรรค์แพงคำดี
แพงคำดี
อายุยี่สิบเอ็ดปีเนาะ
อ่าโดย
โดย
สัญชาติลาว
สัญชาติลาว
อาชีพค้าขายอยู่ในที่สิบห้าบ้านอุดมวิไลนครไกรสอนผู้บริหารแขวงสะหวันนะเขต
ผู้บริหาร โอเค
ตกลงซื้อขายในราคา สี่หมื่น บาท จ่ายแล้ว สี่หมื่นบาทเนาะ
จ่ายแล้ว โดย
สัญญาฉบับนี้ได้ลงลายเซ็นผู้ซื้อผู้ขายพร้อมด้วยพยานครบถ้วน ข้าพเจ้าผู้ขายดินขอยั่งยืนว่าแม่นของข้าพเจ้าแท้จริงทางมีการทวงเอาคืนหรือมีปัญหาอื่นที่บ่ถูกต้องกับในตอนนี้ดังกล่าวข้าพเจ้ารับผิดชอบทั้งหมดต่อระเบียบกฎหมายบ้านเมืองทุกประการเนาะ เซ็นบ้านแล้ว
อ่า
อืม
อ่ะ
เซ็นในบ้านเรียบร้อยเด้อ
โดย
ได้ได้ได้
เรียบร้อยเนาะ
อืม ต่อไปอ้ายเพิ่นก็สิ
ที่สิบเอ็ดได้มั้งเนาะ
โดย
ให้น้องมีเพิ่นเซ็นเอาบาดนี้
ศูนย์สองศูนย์สอง โอเค เอาครับ
ครับน้องหมีบาดนี้เอาเป็นพยานนำกันเด้อพี่
แบบ
ตัวนี้
น้องเด้อ
กันเด้อ
ไม่แล้วอันซีกัน หัว
น้องสาวเขามีอาการจากสั้นๆแน่เนาะ อ่าบ่เคยเนาะบ่เคยเนาะ
โดย
บ่เคยมีหั้นนะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เกิดเลยแหละว่าซั่นๆเนาะ อ่า
ผู้ฮับนะ หัวจะ
อืมเอาสูบออกก็ได้บัดนี้
หัวหัว เออได้แล้วได้แล้ว
เนาะ
คันว่าบ่ติดก็จำไหมอ่าจำนั่นไหม
เออจะไม่เป็นไร ไปฟังกันนี่นะไป โอเค
อืม
ครบ
ครบบ่เลิกเนาะกับไอโซนี่คบกันโดนเติบแล้วคบบุญก็ได้ ซื้อน้ำตลอดพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เมื่อวานนี่บุญเนาะบ่ได้มาครับโอ้ยว่าสิมาแต่วานนี่แหละพี่น้อง
ดูเพิ่นเลยไปหา
บุญกองข้าวบ่
เออ
บุญอ๋อ
แมน
เท่าเพียงก็
เออกล้องอันยังเปิดกล้องเข้าบ่
ต้องเขา
บุญกองเข้า
หมดแล้วครับเมาแล้ว
เปิดประตูเล้าบ่
อืมเปิดประตูเล่า
คุณตัวเขาคุณเดินชาม
อ่ะ
อ๋อ
เรื่อง
กะมื้อนั้นทำมาซื้อไว้นะ
อันนี้จะไปเส้นบ้านไหม
สี่ตอนเนาะ
โดย
อ่า
ดงวิไลเอ้าบัตร
อ๋อ
ซิมอยู่แล้ว
ฮะ
เออเป็นยังไง
ถึกบ่
ก็จะเอามาให้ไหม
โดยโดย
เพราะว่าประวัติมันเช่น
อ๋อ
ประวัติซิมมันเช่นฐาน
ต้องต้องให้เพราะบ้านบ้านอุดมวิไลเซ็นเนาะ
แม่นแหละ
อ่า
แล้วก็เก็บ
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นแก้ให้เนาะบ่เป็นหยัง
โดย
บ่ต้องย่านบ่ต้องห่วงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าเลยก็สิเอามาให้ไหม
โดยโดยมีแต่เจ้าเอาใบที่ว่าใบหยังก็ใบซื้อขายก็ได้ให้น้องเพิ่น
ไปซื้อขายอะไรนะ เอาที่ครับ สอง
อันนี้นะใบตาดินขอบท้องคักแน่เด้อต้องเป็นห่วง
อ๋อโดย
อ่า โอเคบ่อย
เออนั่นแหละ
อ่ะเอาเลยบัตรนี้
โอเค สุขสวรรค์เนาะ
โดย
ดินราคา สี่หมื่น บาทอยู่กับเจ้าเรียบร้อยอ่ะเอากระซอยเกิดเป็นรุ่นให้
ขอบใจขอบใจ โอเคนะ
เพื่ออ้ายอรุณให้โอเคแล้วบ่อ้าย
โดยโดยโดย
อ่าเอาเอาเอา
อัน ตัวนี้บ่ได้ไปเซ็นบ้านเฮาแล้วอะ
นั่นแหละขอบเขต ว่าบ่ได้เส้นอ่ะ
อ๋อมีแต่ตัวนี้แหละ
แล้วเขาไปเล่นเส้นกระดาษบ่ยังครับไปก็เที่ยวไปเวียกตลอดอยู่
โดยโดย
ขอบใจอะไรอ้ายมีหยังกะโทรหาน้องเด้อ
ใจนะ
โดยโดยโดย
อ่า
โอเค ขอบใจ
ขอบใจอ้ายขอบใจเนาะเดี๋ยว
โดยขอบใจ
อ่าเรื่องเงินเดี๋ยวเดี๋ยวให้จัดการให้
โดย
อันนี้นะ คือว่าเงินนี่ อ่า ไปเฮาไปยืนว่าอยู่เพิ่นก็ได้ยันอ้ายเพิ่นอยากออกไปยืนว่าอยู่อยู่ห่มมาพี่มาพี่
อยู่ห้องนั้นเนาะ
อ่า จักนาทีเลยน้องตัวบี้ โอ้ ห่วยไผมาขับรถลิ้นแถวนี้
แม่นก็ตัดไม้แล้ว
เนาะ โอ้ตัดไม้บ่ โอ้อ้ายแล้วว่าเพิ่นขับรถลิ้น
ตัดกุกวิด
อ่ะอยู่นี่ก็ได้เนาะ
จากสติง
มามามาผมเป็นแม่ อ่า เรื่องเงินเฮาจัดการเรียบร้อยสี่หมื่น สี่หมื่นบาท อยากนำอยากได้อยู่บ่อยากได้เนาะ
จากได้
ถามความรู้สึกของแม่เพิ่นก่อน รู้สึกจังใดแม่
รู้สึกดีใจ
อ่า
ภูมิใจหลาย
อืม ได้เห็นกับ ซุ้มข่อยมือแรกที่ไปหาคิดจังใด ในความคิด
ก็บ่ได้คิดจั่งใดแหละ บ่ได้คิดว่าสิได้ดิน
คือเราไปลิ้นน้ำมือซื้อ
คิดว่าไปสัมภาษณ์ซื่อซื่อหั้นแหละ
คือเราไปซุ้มข่อยไปสัมภาษณ์ซื่อ
โดย
ที่จริงนั้น ผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปซื้อให้แต่มือไปพุ่นแหละ แต่ข่อยค่าเรียนเอกสาร ข่อยก็เลยบ่อยากบอก แต่กลับไปเสียรับตัวที ท้ายสมโนครัวเนาะน้องตัวบี้ครับ ไปลงเว้าบอกไอ้ไปเว้าในไหนไอ้ลงตอนไหนวะ
<laughs> จะว่าสิได้ เอาดินให้
โอ้ข่อยไปลงเว้าตอนไหนสงสัยแบบข่อยกับเวียกลายแล้วก็ลืม
โดย
มันบ่แม่นบ่เวียกน่ะลายเนาะที่อันเมื่อวานนี่ก็หากวิทย์จากน้องน้ำคิงไปเจาะน้ำให้ ให้น้องน้ำคิงอยู่บ้านหนุ่มบางแง้วพวก อ่าแล้วก็พาออกมาที่จริงไอ้ว่าสิมาแต่บ้านนี่แหละแต่ว่า
อ๋อ
ทางอ่าไอโซเพิ่นค้านี่แหละค้างานบุญเปิดเปิดเปิดประตูเล่า
โดย
อ่างานเปิดประตูเล่า แม่ก็คิดว่าชุมเฮาไปสัมภาษณ์แล้วล่ะเนาะ
โดย
เห็นเห็นมือแรกที่ไปบ่ได้คิดย่านชุมไม้บ่บ่ได้คิดอะไรบ่
อืมบ่ก็คือดีใจที่แบบมีคนเป็นหนังไปโอ้ตัวล่มแล้วก็แบบมันแบบนี้เนาะก็แบบคือเป็นอันสะพานบุญแบบให้คนมาช่วยเหลือหั้นนะ
เอา อืม อืม
ก็คือดีใจอยู่ที่แบบมีคนมาช่วยเหลือ
คือถือว่าดีใจเนาะได้ได้รับการช่วยเหลือจากสุไม้เนาะ
โดย
มันบ่แม่ดีใจบ่อ่าเพราะว่าเป็นบทเรียนเทื่อนึงแล้วมีอ้ายมีอ่าอ้ายตุคำเจ้าแล้วก็แล้วก็น้องตุบี้นี่แหละแบบว่าอยากไปช่วยเรือแบบนี้แหละแต่ว่ามันเกิดปัญหาเพราะว่าคนที่เฮาสิไปช่วยเรือเขาบ่คิดว่าเฮาเป็นโจรเป็นขโมย
โดยโดยดีใจ
โดย
แบบว่าคิดว่าเฮาอยากไปทำให้เขา
แม่น
จริงๆมันบ่แม่นคือแบบนี้แหละเฮาบัดอยากเฮ็ดแบบเซอร์ไพรส์เฮ็ดอยากอยากบอกแน่บ่อยากบอกแน่เขาเลยแต่ก็ก็เลยเป็นบทเรียนบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
ที่มื้อแรกอ้ายไปอ้ายก็ยังถามเจ้าว่าอ่าเต็มใจให้อ้ายมาซอยบ่มาสัมภาษณ์บ่เนาะเพิ่นก็บอกว่าเต็มใจเด้อพี่น้องเด้ออ่าเฮาก็เป็นสะพานบุญให้คนที่ซื้อให้บัดนี่คนที่ซื้อให้อ่ะเดี๋ยวจะปิดก่อนก็ได้ปิดเสียงก่อนก็ได้ให้แม่ฟังนำเนาะเดี๋ยวสิบอกว่าผู้ใดอ่าซื้อให้แล้วก็เพิ่นต้องการหยังบ่เนาะเด้อกะสิบอกพี่น้องนำแล้วก็บอกให้น้องมีนำ
โดย
น้องกิ่งยื่นขึ้นไว้น้องกิ่ง
แม่นำ อ่า
ยื่น
อ้ายเพิ่นเป็นอ้ายฮักของข่อยอยู่ผู้แหละต่างประเทศอยู่อเมริกาบัดนี้เพิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวเจ้าก็เป็นหนึ่งซ้ำว่าเป็นหนึ่งในชีวิตของครอบครัวเจ้าเนาะ
โดย
และเพิ่นบ่ได้ต้องการหยังเพิ่นช่วยยอมรับเพิ่นอีตนสงสาร
โดย
เพิ่นช่วยคือน้องมีอาจเป็นผู้เสือผู้สาวเนาะญาติ เอฟ ซี คิดว่ามักฮักบ่แม่นเพิ่นแพงเพิ่นแพงแบบน้องแบบนงแต่ก็อันนี้ก็เพิ่นก็อ่าคิดว่าเป็นแม่เป็นอย่างเนาะเพิ่นบ่ได้ต้องการเงินจากเจ้าอนาคตก็บ่ได้ต้องการอย่างจักจ้างว่าซั่นซะ
โดย
ต้องการเห็นแต่เจ้ามีรอยยิ้มมีความสุขตามนั้นพวกอ้ายก็เช่นกันคือกันเด้อ
โดย โดย
อ่าเพิ่นฝากมาบอกแบบนี้เนาะเพิ่นจะเห็นรอยยิ้มยิ้มด้วยอ่ายิ้มเบิดสามคือกันเนาะไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ห่าน <laughs> คือกันคักม้วนขิงอยู่เนาะอ่าสมัยก็คือกันบ่ได้ต้องการหยังอ่าบ่ได้ต้องการหยังต้องการนะรอยยิ้มที่ได้เฮาเฮาซอยคนแหละคนที่เฮาซอยนะมีความสุขนะเฮาก็มีความสุขเนาะแม่คิดว่าอีกเฮิงบ่สิพาลูกมาอยู่พี่
ก็บ่เฮิงคะแนนมันได้อันน่ะมีบ่อนอยู่ก็มา หักยากนำมันม้างเรือนหั้นแหละ มันบ่มีแนวแกะแนวดึง <laughs> จักสิเฮ็ดแนวใด
มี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 คนจ้างบ่มีบ่คนแบบหับแบบ
จ้างแก่
ไปมั่ง
แก่ไม้แก่หยังมามั่ง
จ้าง ไม้ก็มันคันม้างลงก็มันสิบ่ได้หลาย ได้น้อยหนึ่ง
เพราะว่ามันก็มีตัวเก่าแน่แล้ว
เพราะว่ามีแต่ไม้
อืมแต่ไม้เก่ามันดอก
มีแต่ไม้เก่าไม้ตอเดะ มันดอกเบิดแหละ
อ๋อแปลว่าตอกก็คือคุเลยบัดนี้
แต่ไม่เศษเนาะ
แม่น
มีแต่ไม้เศษเพิ่นต่อให้เดะ
โดยเออ
ม้างลงมันก็บ่ได้หลาย มันก็สิได้ตูบน้อยน้อยหั้นแหละ
แต่กะต้องต้องมีแผนย้ายมาพี่เด้อ
โดย
เฮาบ่อยากให้อยู่พุ่นสาเว้าง่ายๆคือว่าเฮาบ่อยากให้ไปอยู่ในแบบบาสถานที่แบบนั้นเฮาดึงมาซอยมาให้อยู่พี่
โดย
โดย
น้ำไหลไฟสะดวกมีไฟมีน้ำมาอยู่พี่ดีกว่า
อืม
มันก็เป็นบ้านเกิดเจ้าอีกเนาะ
โดย
โดย
เดี๋ยวสิหาทางแก้ซอยน้ำเด้ออ่า
ได้ไผได้น้ำก็มีแฮงดอก
อยู่ตูบอยู่หยังก็อยู่
ก็ แม่ อยู่ตูบก็อยู่ก็แนมได้ไผได้น้ำแม่ก็บ่ว่าแม่ก็บ่ติกำได้ไผกำน้ำแหละมันสะดวกในใจเลยเด้
อืม อืม เอาน้ำก่อนเนาะขันได้เนาะ
เลย
เอาน้ำก่อนน้ำก่อนดีกว่า
เลย
แม่น
น้ำนี่สำคัญเด้
แม่น
น้ำนะ
สำคัญกว่าไฟอยู่เด้
เลย
อ่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องว่าลายใหญ่ห้างหักกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บัจกุทุกคนเนาะทางทีมงานเฮากะเฮ็ดเฮ็ดได้สำนี้มื้อนี้เนาะกะเดียวสิน้องหมีกับแม่มีหยังอยากฝากบอกหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเจ้าแล้วกะให้อ้ายที่เพิ่นซื้อดินให้นี่บ่อ่ะเว้ารถบ่ต้องอายบ่ต้องเขินเนาะเว้ารถเว้าออกมาจากหัวใจรถ
บอก
แม่เว้าก่อนก็ได้อ่า
ว่า ว่าว่า
แม่เว้าก่อน
แบบเฮาต้องการน่ะบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าเออขอบใจเพิ่น
ขอบใจเพิ่น อ่า
อ่าทั้งนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อที่ว่าอันมาซอยครอบครัวของผู้ขานี่ก็ก็ให้ทั้งเจ้าอยู่ดีมีแฮงขอให้สุขภาพเข้มแข็งให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานนี่แหละผู้ขานี่ก็บ่มีหยังหลายขอบมุกขอบใจก็ได้อืมมีผู้มาอุปนมขวัญสู้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อผู้ขานี่ก็เว้าบ่เป็น <laughs> สาธุ
เอาสาธุเนาะ อ่ะน้องหมีเด้
ก็น้องก็บ่มีหยังหลายมีแต่คำขอบมุกขอบใจนี่แหละที่มามาช่วยเหลือน้องว่าน้องก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิอั่นมีคนมาช่วยเหลือน้องอันแนวนี้เนาะเพราะว่าน้องก็บ่เคยหั้นนะ
อืม
<laughs> สิมีมีหยังก็
มีหยังก็อันน่ะมี
บ่เคยมี
มา
ก็ให้
ไผซอย
ช่วย
มีขึ้นไป
แบบนี้
แม่นมีแต่คำขอบมกขอบใจนี่แหละอืม
ร่ำรวย
อืม
แล้วก็ขอบใจทั้งพวกอ้ายที่เป็นสายบุญให้พวกน้อง
อ่าโดยโดย
มามี
ขอมกขอบใจทั้ง
อืม
ทุกมื้อนี้เด้ออ้าย
ลูกนี่แหละ มา
โดย
อ่าเดี๋ยวมีหยังอ้ายก็สิซอยมีหยังก็โทรหา
เป็นผู้อันอันกำลังใจให้
โดย
อ้ายเด้อ
แม่นี่แหละ
โดย
สู้ๆเด้อเบิดทุกคนแล้วก็
โดย
เพิ่นเพิ่นมอบให้เฮาแล้วเฮาก็รักษาเอา
มีหม้องอยู่หม้องเซาแล้ว
โดย
อ่ามีหมองอยู่หมองเศร้าเลยตั้งใจ
ก็ ตั้งใจเนาะปลูกสร้าง
โดย
มีได้ได้บัดนี้คันเขาถาม
เอาเอง
โดย
ว่ามีเฮือนมีดินบ่สิบอกนะได้บัดนี้
<laughs> มี
มีดินแล้วเนาะมีบอลอยู่แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เด้อมีแต่สิหาเงินเฮ็ดเฮือนบัดนี้สิหรอกเนาะอ่ามีเด้มีที่เป็นของตัวเองแล้วบัดนี้มีบ้านได้บัดนี้สิใส่หมู่บ้านนี้ไอ้สิใส่ว่าเป็นหมู่บ้านอ่าปันสุข
มีดินแล้วโดย โดย โดย
อ่าเป็นหมู่บ้านปันสุขเนาะประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
คำอันคำแกก็มีอยู่นั่นจ้างก็เขาเจ้าแกมาให้อยู่รถแถว
อ่าอ่าเรื่องนั้นเดี๋ยวเขาสิสิ
จัดการทีหลังเนาะ
จัดการทีหลังเนาะประมาณนี้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะตุชิตกะสิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้ากะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องหมีแล้วก็ทางทีมงานปันสุขแน่เนาะแล้วก็ฝากเบื้องแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้แน่พี่น้องเพื่อให้ตุชิตมีรายได้รายได้จากตรงนี้แหละ YouTube นะพี่น้องเนาะตุชิตมีรายได้จากตรงนี้เนาะส่วนนั้นเรื่องผู้ใหญ่เพิ่นใส่เวียกใส่งานกะเฮ็ดเอาบุญซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แน่อ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
มาจับนี่
<laughs>
แบตเบิร์ด
แบดเบิร์ด
จับนี่จับนี่จับนี่จะไปตัดเอาเด้อ
อ่าจำรถ